โอเคครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามที่หลายๆคนเนี่ยมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับธุรกิจ Merch by Amazon นะครับที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับก็คือว่าเอ้ยมันมีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะ มันมีสิ่งที่เราต้องเสียในการซื้อของมาลงทุนในการสต็อกของเวลาเราขายได้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายค่า fee ค่าต่างๆนานาเนี่ยผมจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเยอะมากๆนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในแพลตฟอร์มของ Amazon dot com เนี่ยจะมีวิธีการหารายได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับยกตัวอย่างหลักๆนะครับที่เราจะเห็นกันทั่วไปเลยก็คือหนึ่งนะครับเป็นการขายของในรูปแบบของ Amazon Seller นะครับนั่นคือสิ่งที่หลายคนเข้าใจนะคนไทยหลายๆคนจะรู้จักในรูปแบบนี้นะครับวิธีการก็คือว่าเราจะต้องมีสินค้านะครับหรือว่ามีของเนาะส่งไปหา Amazon นะครับที่อเมริกานะครับเพื่อทำการสต็อกในคลังของเขานะครับแล้วก็จะมีค่าโกดังสินค้านะครับเวลาขายได้ก็จะมีค่า fee นะครับค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้คือสิ่งที่คนรู้นะครับแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำในรูปแบบนี้นะคุณจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ สามจุดเก้าเก้าเก้า เหรียญนะครับหรือประมาณ พันสอง พันสามร้อย ต่อเดือนนะครับเพื่อที่จะสมัครเป็น Account Professional เนาะอันเนี้ยคือสิ่งที่คนเข้าใจแล้วก็รู้นะครับแล้วบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทำในรูปแบบของธุรกิจ Merch by Amazon เนี่ยคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะ มีค่าธรรมเนียมในการลงขายนะ ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่พูดแบบนี้คือมั่วนะครับ และอย่างที่สองนะครับคือธุรกิจ เค ดี พี นะครับหรือการขายสมุดบนเว็บไซต์ของ Amazon นั่นเองนะครับรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่เรียกว่า Print on Demand นะครับในรูปแบบของหนังสือเวลาเราเรามีงานขายนะครับ สมมติเราออกแบบงานขึ้นมาหนึ่งงานเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพาคุณเข้าไปดูนะครับว่าเอ่อ เค ดี พี คืออะไรเนาะอ่ะลองดูนะครับ ผมจะลอง search คำว่าหนังสือนะครับ ลงไปในนี้แล้วคือจะมีหนังสือที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนาะคุณจะเห็นเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหนังสือ เค ดี พี เนี่ยมันคือรูปแบบของ Print on Demand เนาะเวลาที่เราขายเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้ครับ ก็คือเราจะอัปโหลดพวกไฟล์รูปภาพหนังสือเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ไส้ในต่างๆ มันก็จะมีแบบอ่านี่เป็นหนังสือสำหรับเด็กเนาะมันก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวเลขนะครับให้เขาลองฝึกวาดฝึกเขียนอ่ะแบบนี้แหละแล้วก็จะมีหลากหลายหน้าถูกไหมครับไล่ตั้งแต่ A B C D E F G เป็นต้นไปนะครับ เราอัปโหลดงานหรือว่าไฟล์พวกนี้ลงไปในเว็บไซต์ของ Amazon เค ดี พี นะครับ เวลามีการขายมีการซื้อเกิดขึ้นเนี่ย Amazon ก็จะทำการผลิตนะครับ แล้วก็จะส่งพิมพ์ในตัวการออกแบบหรือว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยตัว pattern เนี่ยครับตัว A ถึง Z เนี่ยลงไปบนหนังสือนะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าเข้ามาซื้อเขาก็จะผลิตตรงนี้ออกมา แล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยแค่อัปโหลดงานลงไปนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อของต้นทุนต่างๆ เพราะว่า Amazon เนี่ย cover ให้หมดแล้วนะครับสมมติเนี่ยตั้งราคาขายอยู่ที่ หกจุดห้า เนี่ย คือเราจะไม่ได้กำไรทั้งหมด หกจุดห้า นะครับ เราจะได้กำไรจากส่วนต่างนะ หกจุดห้า จะเหลือกำไรประมาณ หนึ่ง เหรียญถึง สอง เหรียญเนาะ ไอ้ส่วนต่าง หนึ่ง เหรียญถึง สอง เหรียญเนี่ย คือเราจะเก็บเข้าไปได้เลย โอเคไหมครับ อันนี้คือรูปแบบที่ สอง รูปแบบที่ สาม คือ Amazon Influencer นะครับ เป็นการทำธุรกิจในการรีวิวสินค้าด้วยวิดีโอสั้นนะครับ เพื่อรับ royalty หรือว่ากำไร คอมมิชชั่นต่างๆ เกิดขึ้นจากสินค้านะครับอาจจะมีทั้งตั้งแต่ สาม ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณสามารถรีวิวอะไรก็ได้ที่มีอยู่บน Amazon นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติผมมีมือถือนะครับ ผมก็เอามือถือของผมเนี่ยมารีวิวนะครับทำเป็นคลิปวิดีโอสั้น แล้วก็ทำการแปะลิงก์นะครับ แปะแท็กทำเป็นวิดีโอสั้นต่างๆ อันนี้ก็จะเราสามารถหาเงินได้ในรูปแบบนี้นะครับ คอมมิชชั่นสมมติคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งพัน เหรียญเราก็ได้ไปเลยนะครับ สามสิบ เหรียญอะไรก็ว่าไป อันนี้คือรูปแบบที่สามนะครับ แต่รูปแบบที่สี่นะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือการทำในรูปแบบของ Print on Demand หรือว่าธุรกิจ Merch by Amazon นะครับ นี่หน้าตาของธุรกิจ Merch by Amazon นะครับจะแตกต่างกันออกไปเนาะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะเข้ามาทำเนี่ยมันจะคล้ายกับธุรกิจ เค ดี พี นะครับหรือธุรกิจพิมพ์หนังสือนะครับ แต่จะเปลี่ยน Product หรือว่าสินค้าเป็นในรูปแบบของ Apparel หรือว่าเสื้อผ้านั่นเองนะครับ เวลาเราจะได้รับ Account นะครับ มันจะมี สอง วิธีหลักๆ ที่สามารถใช้งานได้นะครับณตอนนี้เนาะเป็นวิธีการ Official ก็คือ หนึ่ง นะครับ ให้คุณสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์เขาตรงๆเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้อาจจะทำให้โอกาสในการได้รับ Account ค่อนข้างยากมากนะครับ แทบจะมีประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ได้เนาะ และวิธีการที่สองนะครับที่คุณจะมีโอกาสได้รับ Account ที่ง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็คือการสมัครผ่าน Amazon Influencer นะครับหรือว่าเป็นโปรแกรมการรีวิวสินค้านั่นเองนะครับอ่ะลองมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Account Amazon Influencer แล้วเนี่ยวิธีการทำมันจะทำยังไงนะครับ ให้คุณกด sign up แบบนี้เข้าไปนะครับ เวลาคุณกดเข้ามาที่ Influencer ให้ถามคุณว่าคุณมี Account Amazon หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีให้คุณเลือกทางซ้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ยให้คุณเลือกทางขวานะครับ Account Amazon ที่เขาถามเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเป็น Account Seller หรือว่าเป็น Account ผู้ขายนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนะครับ คุณก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วคุณก็กด sign in ได้เลยนะครับ อ่ะสมมุติในกรณีที่มีแล้วกันนะครับ สมมุติถ้ามีแล้วเนี่ยคุณก็กดเข้าไปครับ sign in เนาะแล้วคุณก็กรอกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะจากนั้นเนี่ยเวลาคุณกรอกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะพาคุณมาอยู่ที่หน้านี้นะครับเขาจะมีการถามว่าให้ลิงก์กับโซเชียลมีเดียนะครับอะไรก็ได้นะครับที่คุณมีเนาะ Amazon Influencer เป็นการรีวิวสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการเชื่อมโยงกับบัญชีเพจนะครับ Facebook TikTok นะ ไอ จี หรือ YouTube ก็ตามนะครับ เวลาคุณเลือกเนี่ย สมมติเราเลือกเป็น Facebook นะคุณก็ลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาคุณสมัครมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันผ่านเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ย ให้คุณทำการกลับไปปั้นโซเชียลมีเดียของคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการกลับไปลงคลิปวิดีโอนะครับ เพิ่มผู้ติดตามจะยิง ad นะครับ เพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรก็ตามนะครับ ไปทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาสมัครใหม่ในรูปแบบเดิมนะวิธีนี้ทำคุณสามารถทำได้ซ้ำๆเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ account มาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าไม่ได้กลับไปปั้นโซเชียลมีเดียต่อนะครับ แล้วก็ลงคลิปใหม่ลงคลิปเพิ่มนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกว่าจะได้นะครับ เวลาคุณได้ Account Influencer มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทำการนำ Account นั้นเนี่ยไปสมัคร Merch by Amazon นั่นเองนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีการที่คุณจะได้มีโอกาสได้รับ Account Merch by Amazon ที่ สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เวลาที่คุณอยากที่จะสมัครไอ้ Merch by Amazon เนี่ยให้คุณเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้า landing page ของ Amazon Merch on Demand นะครับจากนั้นให้คุณกด sign up เข้าไป เวลาคุณกด sign up เนี่ยเขาก็จะบอกคุณนะครับว่าอ่ะคุณมี account อยู่แล้วหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มี account เนี่ยให้คุณ create account ของ Amazon คุณนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสมัครผ่านในตัว Influencer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมี Account อยู่แล้ว ให้เรานำ Account เนี่ยมา sign in ได้เลย เวลาเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของการกรอกข้อมูลภาษีข้อมูลต่างๆ ข้อมูล tax นะครับ ให้คุณกรอกข้อมูลตามจริงได้เลยนะครับ คุณอยู่ประเทศไทยคุณก็กรอกประเทศไทย แต่มันจะมีการลิงก์ข้อมูลกับบัญชีรับเงินของประเทศเรานะครับ นั่นคือ Payoneer ให้เราใช้ Payoneer เพราะว่าไม่สามารถลิงก์โดยตรงกับธนาคารไทยได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มี Payoneer ให้สมัคร Payoneer ให้เรียบร้อยนะครับ Payoneer เนี่ยโอเคหน้าตา Payoneer เป็นอย่างนี้นะครับคุณเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Payoneer แล้วก็ทำการลงทะเบียนลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับผมพอเราได้รับ Account Payoneer แล้วเราไปผูกกับตัว Amazon Merch นะครับแล้วก็ทำการ sign up sign in เข้าไปนะครับแล้วก็รอนะครับหลังจากที่คุณสมัคร Amazon Merch เรียบร้อยนะครับลิงก์ทุกอย่างเรียบร้อยข้อมูลภาษีข้อมูลบัญชีรับเงินต่างๆเนี่ยให้คุณรอประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับก็จะตอบอีเมลกลับมาว่าคุณสมัครผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับโอเคไหมทีนี้นะครับเรามาลองดูในหน้าของ Merch by Amazon บ้างนะครับ สินค้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ apparel นะครับหรือว่าเสื้อนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเรา search เนี่ยผมจะลอง search คำว่า funny t-shirt นะครับ แล้วมันจะขึ้น product ที่เกี่ยวกับเสื้อขึ้นมานะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ถ้าเป็นสินค้าลักษณะนี้นะเนี่ยอย่างเนี่ยแบบนี้นะครับ เสื้อ pattern นี้นะครับ เสื้อสีดำแบบนี้แล้วก็ background ขาวเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นของเว็บไซต์ Merch on Demand นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับเสื้อเสื้อสีเทาหรือว่าเสื้อสีแดงแบบนี้อันนี้คือไม่ใช่นะครับ เป็นบัญชีของ seller นะครับ หรือว่าผู้ขายที่ต้องเสียค่าบริการรายเดือนนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้นะครับอ่ะนี่นี่นี่แบบนี้ไม่ใช่นะครับ มีตัวคนขึ้นมาไม่ใช่นะครับ อันนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าแล้วก็ถามว่าเวลาเราขายของเนี่ยเราได้รับเงินยังไง แบ่งเงินยังไงนะครับคิดกำไรยังไงนะครับ ก็มาดูที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะเวลาเราอัปโหลดสินค้าใช่ไหมครับผม เราทำงานในธุรกิจ Merch by Amazon เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้ต้องที่จะผลิตสินค้าหรือว่าจัดส่งสินค้านะครับ เพราะว่าการทำทุกอย่างตรงเนี้ยตัว Merch by Amazon เนี่ยจะเป็นคนทำ support ตรงนี้ให้กับเรานะครับ หน้าที่ของเราคือการออกแบบแล้วก็อัปโหลดลงไปยังแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ เวลาเราอัปโหลดลงไปยังแพลตฟอร์มเนี่ยสมมตินี่คือเสื้อของผมนะครับ ผมอัปโหลดลงไปเนี่ยเราก็ทำการเลือกสีนะครับ เลือกไซส์เลือกประเภทให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยก็จะมีหลากหลายให้คุณเลือกคุณก็ติ๊กไปครับอ่ะมาดูในส่วนของราคานะครับ คุณจะเห็นว่าราคา default เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ เราดูที่ตลาด ดอท คอม นะครับอ่ะทีเนี้ยกำไรมันอยู่ตรงนี้ครับ สี่จุดหนึ่งห้า นี่คือกำไรของเรา ถ้าเราอยากได้กำไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มไปตั้งไป สิบเก้า ทีเนี้ยกำไรเราก็จะเยอะขึ้นละทีเนี้ยเวลาลูกค้าเขาเข้ามาซื้อนะครับเขาจะมาซื้อในราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญโอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาเข้ามาซื้อแล้วนะครับสิ่งที่เราได้รับก็คือส่วนต่างก็คือ สี่จุดแปดเก้า เหรียญเนี่ยคือกำไรของเรานะครับเขาจะทำการหักต้นทุนออกไปเรียบร้อยนะครับเขาไม่ได้โอนมาให้เรา สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะเขาให้เรามา สี่จุดแปด เหรียญในส่วนของกำไรส่วนต่างนั่นเองนะครับเราจะได้รับแค่ตรงนี้นะครับถามว่าถ้าเกิดว่าต้นทุนคืออะไรเราต้องออกไหมนะครับคำตอบคือไม่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเอ้ยทำมาแล้วนะครับเสียตังค์ต้องมีค่าสมัครต้องมีค่าธรรมเนียมไม่คุ้มค่าใช้จ่ายตรงนี้นั่นนะครับผมบอกเลยว่ามั่วนะครับเพราะมันไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมใดๆเลยอันนี้ต้องเคลียร์ใจให้รู้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับแล้วมองว่าเอ้ยสมัครแล้วต้องเสียเงินไหมต้องมีค่าธรรมเนียมต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับผมบอกเลยนะคือมั่วนะครับถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยมีการคืนของล่ะทำยังไงนะครับคือถ้าเกิดมีการคืนของใช่ไหมครับลูกค้าจะคืนมาที่ Amazon นะครับเราไม่ต้องที่จะรับของนะครับหรือว่าเราไม่ต้องที่จะสต็อกของหรือว่าต้องมารับของที่มันเสียหายหรือว่าลูกค้าเขาไม่เอานะครับแล้วหลังจากที่เราโดนคืนของเนี่ยเราจะถูกริบกำไรส่วนต่างก็คือไอ้กำไรที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยออกไปแค่นั้นเองนะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยไม่ได้และไม่เสียอะไรเลยนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเอ้ยเราเองเนี่ยก็จะไม่มีการขาดทุนใดๆในการทำงานในธุรกิจนี้นั่นเองนะครับโอเคเนาะทีเนี้ยเวลามีเงินเข้ามานะครับเขาจะสรุปเป็นสิ้นเดือนให้กับเราเนาะเวลาเขาสรุปมาเรียบร้อยนะครับโอเคสมมติเดือนนี้เราขายได้ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยจะถูกโอนมาที่ Payoneer ของเราก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปถอนจาก Payoneer เข้าสู่บัญชีธนาคารไทยของเรานั่นเองนะครับขั้นตอนมันง่ายๆ simple แบบนี้เลยครับโอเคทีนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะว่าการทำงานของธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วภาพรวมต่างๆเป็นยังไงต้องเสียเงินหรือเปล่าเวลารับเงินเวลาจ่ายเงินต้องทำยังไงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ